จะเป็นสี เลือดหมูนะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ไฟล์แรกที่เปิด นี่แหละขอเต็มจอนิดหนึ่งนะครับ การนิมนต์เจ้าคุณครับ
เรียบร้อยไหมครับ ให้เรียบร้อยก่อน เสียงมีการแหบนิดหนึ่งเพราะว่าท่านปราโมทย์เป็นเหตุ เมื่อคืนเตรียมให้ท่านเสร็จตี 2ไม่มีเวลา เวลามันต่อเนื่องมาตลอดนะครับ เดี๋ยวจับเวลากัน โอเคเริ่มตอน 13:51 นะ ก็ขอเจริญพรนะครับและขอสวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นการบรรยายที่ถูกบังคับ ด้วยเวลา และก็ศักดิ์ศรีด้วย ก็เลยจำเป็นต้องพูดให้จบในเวลา เพราะท้าทายกับท่านไว้ว่าถ้าผมพูดเกินเวลาให้โห่แล้วเคลี้ยงด้วย จะได้จบตามนั้นนะครับ เนื้อหาของการที่จะให้เยาวชนเขาเรียนแล้วก็ต่อต้าน การทุจริตเนี่ย เราตั้งโจทย์ไว้ว่าให้ตามแนวของอริยสัจ อริยสัจแม้มี4ข้อจริงๆแค่2ข้อครับเหตุกับผลเป็นวิทยาศาสตร์ชัดเจนนะครับ ก่อนที่เราจะเพราะเหตุเนี้ยก่อนที่เราจะไปดูว่าไอ้การที่ทุจริตมันเป็นผลน่ะมีผลมาจากอะไรนะครับ สาเหตุปัญหาของการประพฤติทุจริตของคน มีปัญหามีสาเหตุอยู่อย่างนี้ครับ หนึ่งเกิดจากการเหินห่างจากพระศาสนาหรือพระพุทธศาสนาหรือหลักคำสอนที่ดีๆในศาสนาของตน ซึ่งเชื่อว่าถ้าทุกคนอยู่ในศาสนาตนเองแล้วเนี่ยอยู่ในคำสอนที่ดีของตัวเองแล้วเนี่ยจะไม่ทำสิ่งทุจริตแน่นอนนะครับแต่เพราะใจเราห่างเหินและเพราะใจเราอ่อนแอเราจึงเป็นอย่างนี้ที่พูดอย่างนี้เพราะปัจจุบันเนี่ยคนในสังคมไทยมีความคิดว่าเรื่องของศาสนาไม่จำเป็นต่อชีวิต จึงขาดการเรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณและโทษท่านลองถามใจท่านเองสิครับว่าบาปคืออะไร บุญคืออะไรแล้ววันนี้ท่านทำบุญแล้วหรือยัง กับทำบาปลองชั่งกิโลดูนะครับ สองครับการยึดติดในค่านิยมแบบวัตถุนิยมแล้วก็บริโภคนิยมมากเกินไป มากเกิน พระพุทธเจ้าบอกอะไรที่มันมากเกินเนี่ย ไม่ดี แต่ถามว่าคนทุกคนติดวัตถุนิยมไหมบริโภคนิยมไหมติดเจ้าคุณเมธาก็ใช้ iPhone ทำไมไม่ใช้ยี่ห้ออื่นก็มันเท่อะอยากใช้มั่งอะใช่ไหมโยมก็หามาให้ เพราะปัจจุบันคนในสังคมไทยมุ่งหาความสุขจากวัตถุมากเกินไป นี่แค่ iPhone 13 นะครับไม่ถึง14โยมจะซื้อ14ให้ผมไม่ต้องโยม13พอแล้ว เพราะว่าถ้า14ไปดูมันจะเท่เกินไปพอไปโชว์ที่ไหนโยมเขาหมั่นไส้ นะครับจึงมีความเห็นแก่ตัวมาก เห็นแก่คนอื่นน้อยขาดการเอื้ออาทรผู้อื่น ในสังคมเราเป็นอย่างนี้ครับง่ายๆไม่ต้องมองให้ซับซ้อน อาตมาเกลียดอยู่คำหนึ่งคนรุ่นใหม่ อาตมาก็ถามคนเสมอว่ารุ่นใหม่ตรงไหนวะขอโทษนะครับมีคำไทยโบราณโบราณบ้าง สมัยก่อนพระพุทธเจ้าก็โลภะโทสะโมหะเป็นกิเลสประจำสันดานมนุษย์ ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ แล้วใหม่ตรงไหนใหม่ตรงที่มันมีวิธีการแสดงออกความโลภความโกรธหลงละเอียดอ่อนมากขึ้นและวิธีการที่มันดูซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ค่านิยมในสังคมเปลี่ยนไป แต่เดิมเราถือว่าคนดีมีศีลธรรมคือคนต้องยอมรับในสังคมแต่ปัจจุบันเราเอาคนมีเงิน คนมีอำนาจ และก็คนมีชื่อเสียง คนมีเงินมีอำนาจนี่เข้าคุกไม่ติดคุกนะครับ ตัวอย่างก็เห็นกันอยู่นะฮะ แล้วก็คนมีเงินคนมีอำนาจนี่น่าจะด้านในคนปกตินะครับเขาไล่เลยก็ไม่ค่อยไปนะฮะ เพราะปัจจุบันเนี่ยคนในสังคมไทยมุ่งเข้าหาคนมีเงิน มีอำนาจและมือชื่อเสียงมากเกินไป สังเกตมาใช้คำว่ามากเกินไปตลอดเพราะมันมีทุกคนในแบบนี้แต่มันพอดีพอดี ในตัวเราไม่ได้มีแต่วิตามินนะครับ สิ่งเสียเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าให้มันพอดีพอดีเขาเรียกมัน ความ ทางสายกลางทางสายกลางคือเหมาะสมพอดีพอดี แม้คนเหล่านั้นเนี่ยคนที่มีอำนาจมีเงินมีชื่อเสียงเนี่ยจะเป็นคนมีพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายซึ่งเราเรียกภาษาทั่วไปว่าคนเลวอ่ะคนชั่วแต่เราก็ไปหาคนพวกนี้ เราไม่ยอมรับความจริงไงพูดจริงๆแกชั่ว นะครับแล้วเราไปยกย่องไปหาคนชั่วอย่างเงี้ยแล้วเราบอกฉันอยากได้คนดี มันขัดแย้งกันนะขัดแย้งกัน ครับ สี่ครับ การที่เราทำทุจริตเพราะเรารับวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสมจากแหล่งอื่นมาถือปฏิบัติ พูดไทยคำฝรั่งคำมันเท่ เดินคอเอียงๆทำผมสีเหมือนฝรั่งดูมันเท่ แล้วไทยแท้ๆเป็นไง หัวจะล้านเหมือนต้องแคร์ใครเลยแต่ฉันเป็นคนดีอ่ะ ต้องไปปลูกผม เพราะคนในสังคมไทยมุ่งแต่จะเอาอย่างคนอื่น โดยไม่ใช้วิจารณญาณว่าวัฒนธรรมที่ตนถือตามและเอาอย่างนั้นเหมาะสมกับตนหรือไม่ ยอมรับความจริงนะครับยอมรับความจริงแล้วเราจะมีความสุขขึ้นแล้วเราจะได้คนดีจริงๆเพื่อสังคมนี้นะครับ5ครับ สาเหตุของการประพฤติทุจริตเนี่ย การขาดความเคารพหรือให้เกียรติต่อผู้แก่อาวุโสกับตน พระพุทธเจ้าไม่เคยวางหลักว่าให้พระซึ่งบวชเป็นหลวงตา 40-50 พรรษาต้องไปไหว้พระ10 พรรษาซึ่งเป็นเจ้าคุณนะครับ หรือเป็นสมเด็จนะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าพระเหล่านี้บวชที่หลังการสั่งสมบุญกุศลยังสู้พระอาวุโสกว่าไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นสมเด็จพระสังฆราชวัดบัวเป็นต้นไปไหนเจอหลวงตากรรมฐานเป็นพระหลวงตากรรมฐานแก่พรรษากว่า ทรงกราบนะครับ แล้วกราบจริงๆไม่ได้กราบแบบมารยาสาไทยหรือสร้างภาพ นะครับ6ครับคนทุจริตเพราะตกเป็นทาสยาเสพติดหรืออบายมุขทุกชนิด อันนี้ 100% เลยจิตมันไม่ปกติแล้ว คนในสังคมไทยมุ่งแต่เอาความสุขสบายเฉพาะตนอย่างเห็นแก่ตัว โดยไม่นำพาถึงความเดือดร้อนของคนอื่นที่อยู่ร่วมกันในสังคม คือไม่สนใจสังคมที่เหลือก็ช่างขอให้ฉันมีความสุขคนเดียวพอแล้วคนคิดอย่างเนี้ย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรอกในโลกเนี้ย ใช้ได้อย่างเดียว เป็นปุ๋ยของพืชครับ อันนี้พูดถึงสาเหตุแล้วนะปัญหาทั้งหมดเลย6ประการ การแก้ไขปัญหาตามหลักของอริยสัจก็คือต้องมาแก้ไขแหละ ขอคนดี5ประเภทพอครับ1ขอลูกที่ดี ขอศิษย์ที่ดีตกคำว่าดีไปตัวหนึ่งนะฮะช่วยเติมในใจด้วยนะครับตั้งใจให้ตกเพื่อทุกคนได้เติมในใจนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีครับ เป็นศาสนิกที่ดีและเป็นพลเมืองที่ดี ขอดี5เนี่ยครับ ไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากจะเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นปู่รุ่นย่าทวดขอให้ดี5อย่างเนี่ยสังคมดีครับ เพราะนั้นเนื้อหาหลักสูตรเพื่อการเป็นลูกที่ดีเนี่ยก็คือสอนให้รู้สำนึกในบุญคุณของพ่อและแม่ว่าท่านดีอย่างไร ไม่ใช่เพราะท่านมีกิจกรรมพิเศษเราจึงเกิดและเป็นหน้าที่ท่านต้องเลี้ยงดูเราเฮ้ยคุณเห็นแก่ตัวมากเลยพูดอย่างเงี้ย ถ้ารู้งี้นะเอาแกลบ อุดจมูกให้มรณภาพตั้งแต่ก่อนโตแล้ว โดยสอนให้เขารู้สำนึกว่าบิดาและมารดาเป็นผู้ให้กำเนิด และให้ความอุปการะมาตั้งแต่แรกเกิดอย่างปราศจาก ตั้งแต่แรกเกิดอย่างปราศจากข้อแม้และเงื่อนไขใดๆครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่เคยมีเงื่อนไขกับลูกนะ ให้ได้ให้ยอมได้ยอม แม่จึงอด เพื่อลูก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มองให้เห็นครับ อย่าให้ความคุ้นชินอย่าให้ความได้หรือความเห็นแก่ตัวที่ได้ตลอดปิดบังพระคุณของพ่อของแม่ครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แม้แต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ปัจจุบันภาพที่ประทับใจสุดๆตอนครูไปหาในวังไปเฝ้าในวัง นั่งคุยด้วยความอ่อนน้อมนะครับ ไม่เหมือนพวกเราบางคนฉันเป็นเถ้าแก่ใหญ่เจ้าของห้างสรรพสินค้าใหญ่โตครูบาอาจารย์มาหาก็อยู่หน้าบ้านใช่ไหม บอกครูต้องการอะไรเดี๋ยวไปให้ที่บ้านเลยไม่ต้องขึ้นมาหรอก เสียเวลาเจรจาธุรกิจ ไอ้ศิษย์เนรคุณ นะครับสองครับ สอนให้ตอบแทนบุญคุณของพ่อและแม่ ให้ลูกทุกคนนะสำนึกพระคุณพ่อแม่ให้ได้ แล้วสอนว่าจะตอบแทนยังไงหลักกตัญญูกตเวทิตาธรรม อาตมาบอกว่าทำไมพระเจ้าต้องสอนกตเวทิตาธรรม เพราะกตเวทิตาธรรมคือการตอบแทนสำนึกพระคุณของคนที่มีพระคุณอย่างเป็นรูปธรรมกตัญญูเป็นนามธรรมมากไปนะ โดยต้องปฏิบัติ ให้คนเป็นลูกนะปฏิบัติต่อพ่อแม่ด้วยการเลี้ยงดู ดูแล ช่วยการงานประพฤติตนเป็นทายาทที่ดีและเหมาะสมกับการสืบทอดกิจกรรมของวงตระกูล เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้ เห็นไหม ท่านทั้งหลายครับ ปีนี้ท่านทำบุญให้แบบบุพการีหรือยังอาจารย์นพดล โอเคสาธุ ลูกจะได้ทำต่อไปด้วยเวลาที่ท่านไปนะฮะ สองครับ ประการที่สองครับ หลักสูตรเพื่อการเป็นศิษย์ที่ดีสอนนะ สอนให้เขารู้สำนึกในบุญคุณของครูบาอาจารย์ว่าท่านดีอย่างไร โดยสอนให้สำนึกว่าครูบาอาจารย์เป็นบุคคลที่มี ที่ประสิทธิ์วิชาความรู้อบรมสั่งสอนให้ศิษย์มีความสามารถในการประกอบอาชีพ และสอนให้ตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์โดยให้เขาต้องยกย่องท่านผู้ควรแก่การกราบไหว้หมายถึงครูบาอาจารย์ ศึกษาความรู้จากท่านด้วยความเคารพ ในขณะที่เรียนรำลึกพระคุณตลอดเวลาและเยี่ยมเยียนตามเหมาะสม หลายองค์กรเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าว่าแต่ครูบาอาจารย์เลย เคยมีอธิบดีกรมหนึ่งมาหาอาตมาบอกเดี๋ยว 4 โมงผมต้องไปนะครับอาจารย์ทำไมโยมจะต้องไปรับอธิบดีรุ่นพี่ คนที่แล้วทำไมพาไปตีกอล์ฟครับเหตุผลเพราะตอนท่านอยู่ในตำแหน่งพวกผมเป็นเด็กท่านสอนวิชาการต่างๆผมเยอะแยะเลยจึงต้องไปดูแลท่านทุกวันศุกร์ นะ สอนให้สำนึกในความเป็นเพื่อนที่ดีว่าดีอย่างไร เป็นลูกที่ดีศิษย์ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี โดยสอนให้สำนึกว่าเพื่อนที่ดีย่อมต้องช่วยเหลือเพื่อนให้ผ่านพ้นอุปสรรค ไม่ใช่พากันไปร้องแรกแหกกระเชิงหน้ากระทรวงหรือกรมต่างๆและความยากลำบาก เพื่อนที่ดีจะช่วยกันให้ประสบความสำเร็จที่ดีได้ เราหลายคนตรงนี้นะครับต้องยอมรับว่าจุดหนึ่งทั้ง9ตรงนี้เพราะเพื่อนนะ และสอนให้ตอบแทนความดีของเพื่อนโดย สอนให้เขาซื่อสัตย์จริงใจต่อกันมีน้ำใจไม่ละทิ้งยามเมื่อเพื่อนตกทุกข์ได้ยากและให้ความนับถือครอบครัวของเพื่อนที่ดีด้วย หลักสูตรต้องสอนให้เขาเป็นศาสนิกที่ดีก็คือสอนให้สำนึกในความดีของศาสนาว่าศาสนานั้นดีอย่างไร สอนให้เขาสำนึกว่าศาสนาเป็นแหล่งนำแสงสว่างสู่ชีวิตและจิตใจ คำสอนในศาสนาเป็นไฟส่องชี้ทางที่ถูก และสั่งสอนศีลธรรมให้ประพฤติปฏิบัติ และสอนให้ตอบแทนความดีของศาสนาครับ โดยให้เขาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู พระศาสนาและศาสนบุคคล พูดดีคิดดีและปฏิบัติดีต่อศาสดาและสาวก ของศาสนาและให้การต้อนรับด้วยความเต็มใจ บางบ้านพระไปยืนตั้งแต่ลูกยังไม่ตื่น แม่ยังไม่ตื่นจนแม่ยายตื่นยังไม่มาใส่บาตรเลย อันนี้เป็นความช้ำใจอย่างหนึ่งนะครับ การสอนให้เป็นพลเมืองที่ดีครับสอนให้รู้สำนึกในความดีของประเทศชาติว่าประเทศชาตินี้ดีอย่างไรโดยสอนให้เขาสำนึกว่าประเทศไทยคือแผ่นดินเกิด ให้ที่อยู่ให้ที่กินและให้ที่พึ่งพิงของคนไทย นี่คือความภูมิใจคนไทย ถ้าคุณรังเกียจเมืองไทยก็บอกตรงๆว่าคุณก็อย่าอยู่แผ่นดินไทยก็นั้นเองนะครับ สอนให้ตอบแทนความดีของประเทศชาติโดยให้จงรัก จงภักดีและจงรักษาประเทศชาติพร้อมทั้งความเป็นไทยให้ยั่งยืนเราคงเคยฟังเพลงต้นไม้ของพ่อนะครับความหมายตัวนั้นดีมากนะฮะ หลักธรรมที่ควรจะนำมาประกอบในการสอนให้เป็นคนดีทั้ง5ประเภทเนี่ย เป็นลูกที่ดีเป็นศิษย์ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นศาสนิกดีและเป็นพลเมืองดีเนี่ย ก็คือกตัญญูกตเวทิตาธรรมครับสำนึกพระคุณเกื้อหนุนตอบแทน ไตรลักษณ์ครับสอนให้มันรู้มั่งว่าไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงหรอกแล้วมันก็ไม่ทนมันก็ไม่แท้ ไอ้ที่เรียกเจ้าคุณเมธาเนี่ยไม่ถึง100 ปีข้างหน้ากลายเป็นฝุ่น ไอ้ที่เป็นเจ้าคุณมันก็ไม่ทนแล้วครับไม่เที่ยงแล้วครับไม่แท้แล้วครับเดี๋ยวก็เลื่อนไปเป็นชั้นราชชั้นเทพต่อ ใช่ไหมเป็นพลตรีมันก็ไม่แท้เดี๋ยวก็ไปเป็นพลโท นี่เป็นต้นนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาและที่ขาดไม่ได้คงอย่าทิ้งเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว 100% แม้ท่านจะสร้างภาพสักเท่าไหร่แต่เจตนาท่านมันชั่วเนี่ย ท่านหนีไม่พ้นเรื่องบาปกรรมหรอกครับอย่าหนีกลัวบาปอาตมาเคยไปบรรยายในที่ประชุมของผู้บริหารชั้นสูงแห่งหนึ่งเนื่องจากมีท่านอธิการบดีมหาลัยแห่งหนึ่งถูกเชิญไปบรรยายแล้วไม่ไปครับ เขามองซ้ายมองขวาเจอเจ้าคุณเมธาเคยเห็นบิณฑบาตหน้าบ้าน พระองค์นี้จะพอจะพูดได้ฮะก็เลยนิมนต์ไปบรรยาย อาตมาก็บอกว่าโยม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ ทำชั่วมันจะไปนรก อีกคนหนึ่งท่าทางเป็นผู้ใหญ่นะ นั่งมีหนูข้างๆด้วย มันไม่มีหรอกครับท่าน อาตมายิ้มในใจ ไอ้นั่งใกล้ๆแกน่ะรกทั้งตัวเลย นะครับ การเรียนการสอนขอให้ใช้เป็นแบบ active learning นะฮะมันมีอยู่หลายประเภทนะ active learning มันเหมือนกับคือสรุปก็คือ active learning คือการเรียนอย่างการมีส่วนร่วมทั้งผู้เรียนผู้สอนแล้วก็ระดมสมองกัน brainstorm นะครับ มีอยู่14ประเภทนะครับ active learning ก็ลองใช้ดูนี่คือการพูดอย่างตรงประเด็นและตรงไปตรงมานะครับในการจะบอกว่า ถ้าเราจะสร้างหลักสูตรเพื่อต่อต้านการทุจริตแล้ว ต้องให้ความสำคัญกับอะไรบ้างและต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างและต้องสร้างค่านิยมอะไรให้เกิดขึ้นในจิตใจของคนที่จะต้องเรียนบ้างนะครับ ก็คงจะจบเท่านี้นะครับก่อนจะไปตรงเนี้ยขอชื่นชมอาจารย์จิมมี่นิดนึง อาจารย์เปลี่ยนชื่อจากจิมมี่เป็นอย่างอื่นได้ไหม พ่อตมาไปนึกถึงเพลงลูกทุ่งแล้วจิมมี่จิมมี่อยู่เรื่อยเลย มันฟังแล้วมันจักกะจี้อ่ะนะครับชื่อมันอะไรก็ได้ถ้ามันดูดีตรงนี้นะครับ อาตมา เชื่อเสมอว่า ถ้าเรามีตัวอย่างที่ดีในสังคม นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะทำความดีได้อย่างยั่งยืนเนี่ย ทำบ่อยๆทำถี่ๆแล้วมันจะเป็นความดีที่ฝังใจนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะมีตัวอย่างที่ดีในสังคมให้คนส่วนใหญ่ยกย่องเชิดชูเนี่ย ได้เนี่ย สังคมมันก็จะเป๋ไปตามกระแสด้วยนะครับ อาตมาสังเกตดูว่าในยุคสมัยที่เรามีรัชกาลที่9อยู่กับเราเนี่ย อะไรหลายอย่างบรรยากาศในความเคารพนับถือในการเรื่องศาสนาดีขึ้นนะคุณธรรมดีขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีพระองค์ตัวอย่าง แต่ก็ยังดีที่มีรัชกาลที่10พระองค์เรื่องศาสนาท่าน เป๊ะนะครับอาตมาเข้าวังแต่ละครั้งท่านมาต้อนรับพระอะไรพระท่านทำดีมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่เหมือนกับสิ่งที่เป็นข่าวออกมานะครับ นั่นเป็นเรื่องของความจอมปลอมนะฮะ มีคนเขาบอกว่าเด็กเนี่ย จัดเข้าค่าย โค้ชวิเศษ หลักสูตรวิเศษ จบปั๊บหลักสูตร3วัน5วัน10วันเด็กออกมาบุคลิกวิเศษมาก ไม่เกิน7วันก็จะกลับไปเป็นเศษเหมือนเดิมครับ เพราะสังคมมันหล่อหลอม เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเห็นคนดีในสังคมเยอะๆช่วยกันกรุณาปรับสังคมครับโดยปรับที่ตัวเรา มีสัมมาทิฏฐินะครับ อาตมาชื่นชมท่านโค้ชจิมมี่ก็คือที่ท่านบอกว่า อย่าไปตอกย้ำคำว่าชั่ว นะครับแต่ให้สร้างคนให้เขามีทัศนคติดีกว่า แล้วคำหนึ่งที่เราชอบพูดกันว่าเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นแบบนี้แต่ถามว่าพฤติกรรมจริงๆของกลุ่มที่พูดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาตมาให้ระวังนะครับเด็กรุ่นใหม่ดีก็ชมไม่ชัดว่าดียังไงไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเป็นการพุ่งหอกเข้าลกครับ เข้าใจความหมายนะฮะ เจริญพรทุกท่านครับ
สาธุ